สวัสดีครับ ผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านนี้ผมพามาชมที่หมู่บ้านวังทองแพรี่ครับหลังนี้อยู่คลองหลวงคลอง 2ครับอยู่ใกล้มอธรรมศาสตร์ใกล้นวนครครับใกล้ตลาดไทย เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ3ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับมีพื้นที่จัดสวนน่าอยู่มากครับเรา renovate ใหม่นะครับพร้อมเฟอร์นะครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ หน้ากว้างมากเลยครับประมาณโหเป็นประมาณ 12 เมตรครับส่วนที่จอดรถประมาณจอดรถได้ 2 คันครับดูมุมกว้างครับ นะครับสวยมากเลยละครับมุมด้านหน้าสามารถจัดสวนได้นะครับมีจัดสวน เดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ มีพื้นที่ด้านข้างด้วยครับ ส่วนเข้ามาครับจะเป็นห้องรับแขกครับ ใครที่ทำงานนะครับเงินเดือน 40,000 ขึ้นไปครับสำหรับหลังนี้เนาะสามารถเปิดออกไปด้านข้างได้นะครับเห็นไหมทั้งสองด้านเลย ห้องรับแขกอย่างสวยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราแถมให้ทั้งหมดครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับมาดูครัวครับครัวเรามีเคาน์เตอร์ sink ให้มีตัวดูดฟันมีเตาแก๊สนะครับมีตู้ปิดติดผนังนะครับเครื่องซักผ้าเรียบร้อยที่เห็นนี้เราแถมให้ทั้งหมดส่วนด้านหลังครับเราต่อเติมเป็นที่ซักล้างครับสามารถเป็นมุมนั่งเล่นได้จัดสวนได้แถมแทงน้ำกับปั๊มน้ำให้ด้วยครับ เดี๋ยวเข้ามาชมข้างบนครับ ใครที่มีเงินเดือนหนึ่งประมาณ 40,000 ขึ้นไปนะครับผ่อนประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ มาดูห้องน้ำข้างล่างครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดอย่างสวยเลยนะครับเหมาะสำหรับบ้านเดี่ยวนะครับบันไดกว้างมากครับเป็นไม้สักแข็งแรงครับ ขึ้นมาชมด้านบนครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำที่2ครับห้องน้ำที่2นี้แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับเหมาะสำหรับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับมีหน้าต่างช่วยระบายอากาศทั้งรอบทิศรอบทางเลยครับ มาดูห้องนอนที่3ครับอันนี้เป็นห้องนอนที่3มีผ้าม่านเรียบร้อยครับมีแอร์เรียบร้อยครับ มาห้องนอนที่2ครับ ตรงกลาง มีเตียงให้เรียบร้อยครับมีตู้นะครับ ผ้าม่าน โต๊ะเครื่องแป้งครับแอร์เรียบมีแอร์ด้วยครับส่วนห้องนี้ห้องนอนใหญ่ข้างหน้าครับเตียง6ฟุตเฟอร์นิเจอร์ที่แถมให้ทั้งหมดแอร์ครับโทรทัศน์นะครับ มาดูห้องน้ำครับอันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะครับส่วนตัวเลยครับสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเป็นห้องน้ำอาบกระจกใครสนใจครับ ที่ทำงานโซนรังสิตนะครับนวนครครับ หลังนี้อยู่ใกล้ตลาดไทยนะครับใกล้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์ครับ ขอสลิปเงินเดือน6เดือนพร้อมเครดิตบูโรนะครับมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านกันหมู่บ้านวังทองแพรี่ครับ คลองหลวงคลอง 2ไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ